นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายปลาขาวปลาสร้อยสดสดมาแล้วครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา ยกมือดักกวักมือเรียก หน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายปลาขาวปลาสร้อยสดสดมาแล้วครับมาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
มาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆ ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดักกวักมือเรียก หน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายปลาขาวปลาสร้อย
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
สดสดมาแล้วครับ มาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว เชิญครับ เชิญครับ